สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้าพบกับหวีสวีเดนจ้ามือนี้ก็มาขอกินข้าวบ้านหมู่ตามเคยจ้า <laughs> ก็ยากเนาะจ้าเนาะยากเมื่อมือมาเล่นจากอย่างอย่างจ้าแลนหน้าแลนหลังอยู่ ทั้งเหตุงานบ้านกับทั้งแลนหาหมู่หาเพื่อนหาพี่น้องนี่จ้ามือนี้ก็มี หมกหน่อไม้จ้าหมกหน่อไม้นี่เห็นชัดปะจ้า เนาะจ้าเนาะหมกหน่อไม้ แซ่บๆแล้วก็มีผักมีดอกกุม แล้วก็ผักโขมมีกะหล่ำกินง่ายๆเนาะจ้าคือว่าละจ้าเนาะเพื่อนเฮ็ดหยังก็กินในนั้นเนาะแซ่บๆแซ่บคือเก่า แซ่บจ้ามาเลยจ้าบ่เว้าหลายกินนำกันจ้า ใส่มือคุยจำโปะโปะ ใส่ใบมะกรูดหอม ดอกกุมอันนี้ เก็บตอนหน้าร้อนนะจ้าแล้วก็ลวกลวกแล้วก็เข้าช่องแข็งไว้เอามาอุ่นกินแซ่บคือเก่าจ้า <laughs> เบิ่งชัดๆนะจ้ะ บ่ได้กินข้าวหมดมื้อลองเบิ่งซะแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็น เรียกน้ำย่อยจ้าแต่ว่าสิมีอีกรอบต่อไปอยู่จ้ากำลังลวกขนมจีน สิเฮ็ดยำข้าวปุ้นย่างหมู อันนี้พากิน หมกหน่อไม้ก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> คือสิบ่ได้ยินเนาะนะจ๊ะ
เสียงพ่อครัว
พ่อครัว สามีของเสี่ยว เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไปเพิ่นก็จ่มไปจ้ะ เห็นบ่ล่ะเนาะ ดอกกุ้มนี่ตอนที่ หนาฮ้อนพา พี่น้องไปเบิ่งไปเก็บนะจ๊ะหลาย หาปีไหนนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่ เขาเก็บมาแล้วเขาก็มาลวกลวกแล้วเขาก็ปั่นเข้าช่องแข็ง แต่คือเก่า มาเลยจ้ากระดูกหมูหอมหอม อบกรอบกรอบแล้วก็ยำขนมจีนนี่นะจ้ะเนาะเมื่อกี้วิก็กินหมกหน่อไม้ไปแล้วจ้าไต่เตือนเนาะบัดนี้ก็มากิน กระดูกหมูจ้ะ จักหน่อยเนาะ จับ ใส่ลูกโดด
Det är nu vi skriver morgondagens historia.
<laughs>
Det är nu vi formulerar utopier och visioner som blir framtidens verklighet.
อ้าว แซ่บแซ่บแซ่บ
Det är nu vi avgör
โดดคักโดดแน่บัดที่เนี่ย
vad kommande generationer ska säga om oss.
โดดไปฮอดบ้านผู้ใดเนาะ
Alla ett ansvar att stå på rätt sida av historien. Arbetarrörelsen har alltid varit högerextremismens främsta motpol.
เนี่ย เศร้ามือหลดจ้ะเนี่ย
Kampen för människovärdet
เพิ่นค่อยสิว่า ซั่วข้าวปุ้นนะจ๊ะนี่ซั่วข้าวปุ้น
absolut starkaste drivkraft.
แซ่บๆ
Därför också som jag nu tänker svara på frågan vad jag är mest stolt
กินกับกะหล่ำเข้ากันแท้ๆ
över. För det lika människovärdet och för demokratin.
ว้าย โดดแล้วลูกโดด
Trots det svåra parlamentariska läget också samtidigt har fått ut så mycket socialdemokratisk politik som
เอา
Att vi står på rätt sida i historien.
เดือดหัวอะไรแบบนี้
Viktor E. Frankl,
เหงื่อแตกเหงื่อแตกได้ลูกโดด
Förintelsen, han sa så här, och nu ska jag läsa på engelska.
นี่ลูกโดดสีเขียว
There is a space. In that space is our power to choose.
แก้หนาวจ้ะ
In our response lies our growth.
ดอกกุ้มดอก
Slut på citat. Viktor Frankls budskap är det
คำหนึ่งคำหนึ่ง
Det är mitt ansvar hur jag agerar. Där ligger min mognad, men också min frihet att välja
ใหญ่ๆเลยเนาะ
eller vad jag gör. Och möjligheten är ju då att
ทำแบบปลาได้ไหม
handla som jag vill, att andra ska göra mot mig. Den Tanken som finns i alla stora religioner. Men när du som vuxen då skriver sexist
เอา เอา
att vi står på rätt sida.
เดี๋ยวหัวอะไรมาดิ อืม
Kära vänner,
<laughs>
Viktor E. Frankl, också överlevande från Förintelsen, han sa så här, och nu ska jag läsa på engelska.
เหงื่อแตกเหงื่อแตกได้ ลูกโดด
Between stimulus and response, there is a space.
นี่ลูกโดดสีเขียว อืม
In that space is our power to choose.
แก้หนาวจัง
In our response lies our growth and our freedom.
เป็นดอกกุ้ มดอก
Slut på citat. Viktor Frankls budskap är det här.
คำหนึ่งคำหนึ่ง
Det är mitt ansvar hur jag agerar. Där ligger min mognad, men också min frihet att välja vad jag säger eller vad jag gör.
มี ใหญ่ๆหล่นเนาะ
Och möjligheten är ju då att jag gör mot andra som jag vill att andra ska göra mot mig.
ทำแบบปลาได้ ไหมเนี่ย
Den universella tanken som finns i alla stora religioner.
อื ม
Men när du som vuxen då skriver sexist
อร่อย อืม คำสุดท้าย อืม อิ่มคักอิ่มแน่แล้วบัดนี้ <laughs> อิ่มละจ้าพี่น้องจ้าบัดที่นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามาติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า สำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ